สวัสดีครับ ผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ ผมคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ พาเพื่อนๆนะครับมา ดู นี่เหมือนเดิมนะครับ ก็ดูว่าทำไปถึงไหนแล้วนะครับ เอา ราก หรือว่าหน่อหญ้าคานะครับ กำจัดหน่อหญ้าคาออกจากสวนนะครับ ตอนนี้ ก็จะทำมา เรื่อยๆอย่างที่ ผมทำ คลิปให้เพื่อนๆดูคลิป ที่ผ่านๆมานะครับ ก็จะ ทำพื้นที่ให้เป็น ที่ทำกิน ให้มีค่ามากขึ้นนะครับ ก็จะเอา อย่างว่านะครับเอาตะไคร้เอาอะไรมาลงนะครับ แล้วก็พืช ต้นไม้ผลไม้นะครับ มาลง ก็จะทำให้ พื้นที่ มี ราคาขึ้นมากกว่านี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บ หน่อหญ้าคาออกต่อนะครับเพราะว่าก็เก็บไปบางส่วนแล้วนะครับ เก็บไปบางส่วนแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู การทำนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับก็ เก็บ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็พยายามจันกันดีกว่านะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็เดี๋ยวมา สับไว้ทำไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อีกประมาณ2 วัน นะครับ ผมจะเกลี่ยดินตรงนี้นะครับ ให้เสมอกัน แล้วก็จะเอาตะไคร้มาลงแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะถางไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จวันไหนก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้จอบแล้ว ใช้จอบ ดายนะครับ ใช้จอบดายหญ้า เพราะว่าหญ้าไม่ใช่หญ้าที่ต้นสูงนะครับ เป็นหญ้าอ่อนๆนะครับ จะดายได้ง่าย ไม่ได้ใช้แรงเยอะนะครับ แต่ส่วน ต้นหญ้าต้นไหนที่ มีลักษณะที่แข็งนะครับ ผมจะใช้มีด ก็โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูจั่นกันดีกว่านะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าไม่ติดมาหลายวันแล้วนะครับ จั่นไม่ลั่นมาหลายวันแล้ว ก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะลั่นหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ก็น้าและพี่เขยนะครับ มา เอายาไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ราว เหลือแต่ เสาแต่ราวนะครับ ก็ อีกหน่อยก็คงจะโล่งนะครับ ก็จะได้สุมไฟแบบถนัดถนัดหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนที่มียามีอะไรสุมไฟไม่ได้นะครับ กลัวยาจะไหม้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ยามจั่นกันดีกว่านะครับผม มาลุ้นกันนะครับ ได้ไม่ได้ก็ คงจะไม่เป็นไรนะครับ น้ำนิ่งๆยังไงไม่รู้นะครับ เพราะว่า น้ำนิ่งๆยังไงไม่รู้ ก็ ปลาก็ไม่ค่อยอยากจะเข้านะครับ น้ำนิ่ง ก็ ไปดู อีกสองอันนะครับ ไปดูอีกสองอัน ว้าว บวบจะได้กินอีกแล้ว สองลูกอยู่สูงมากเลย นี่ก็พอสอยได้ บวบนี่หวานนะครับ หวานอร่อยมากๆ ไม่รู้มาจากไหนนะครับ ไม่ได้ปลูก แต่ขึ้นเองนะครับ ก็มาชม บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ที่ริม ห้วยขอนแก่นนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้าที่ลำห้วยขอนแก่น ก็ นะครับ ไม่ลั่นครับ ถ้าฝนตกหรือว่าน้ำไหลนะครับ ปลาจะเข้าดีนะครับ แต่นี่น้ำนิ่งแหนหนาตึบเลยครับ แหนหนาก็ ปลาไม่ผสมพันธุ์นะครับ ปลาไม่วางไข่นะครับ ก็เลย ไม่ เข้านะครับปลา ไปต่อนะครับ ดูอันนี้นะครับ อันนี้ก็ ไม่เข้านะครับ อันนี้ก็ไม่เข้า ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เหนงหน่อไม้นะครับ เดี๋ยว อยากเอาไปทำกินจัง เดี๋ยวรออีกวันสองวันนะครับ ให้แหนงพวกนี้ยาวๆหน่อยก่อนนะครับ แต่แหนงพวกนั้นยาวไปแล้ว ผมว่าจะมาทำคลิปเก็บหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ โอ้ย แหนงสวยมากเลยครับ แต่ ก็หมดแล้วครับ ยาวละ มาติดตามคลิป วิถีชีวิตของคนบ้านๆนะครับ แล้วก็ ประเพณีพื้นบ้าน แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ประเพณีพื้นบ้านต่างๆที่ อยู่ตามชนบทนะครับ แล้วก็เป็นพวกร้านอาหารตามริมทาง หรือว่าร้านอาหารตามชนบทอย่างนี้นะครับ ผมก็จะไปทำคลิปมาให้ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ก็ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ